อาปากเพาะ
สวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้ะ
อันนี้ที่ไหนครับ
คลองปูนจ้ะ
คลองกูลอำเภอ
คลองปูน
คลองปูน
จ้ะอำเภอแกลงจังหวัดระยอง
อ๋อ อำเภอแกลงจังหวัดระยองเนาะ ก็ ตอนนี้เราก็มาแนะนำการใช้ RD 2551พอดีคุณป้าเมื่อกี้ไปเห็นสวนคุณวินัยแล้วเป็นไง
โอเค
โอเคเลยใช่ไหม
<laughs> โอเค
<laughs> ใบสวยเนาะใบสวยต้น
สวย
ใบสวยมาก
สมบูรณ์
ใช่
ลูกสวย
ใช่
และของป้าเป็นไงมันมีปัญหาอะไรยังไง
ใบไม่ดี
ใบไม่ดีอ๋อคุณป้าปลูกไปเยอะไหมเนี่ยกี่ไร่
ปลูกประมาณอันนี้4 ไร่ได้
4 ไร่เนาะประมาณกี่ต้น
ประมาณ100 ต้นอ่ะ
ไม่ถึง
ประมาณ
ไม่มันต้นเล็กต้นใหญ่ด้วยอ่ะ
ต้นเล็กต้นใหญ่ด้วยเนาะประมาณไหมประมาณ
อ๋อ
ประมาณนั้น
80
100 ต้น
แซมมั่งอะไรมั่งก็
ครับ
เกือบ100 ต้น
แล้วแต่ดูใบแล้วดูมัน
ใบแล้วมัน
ไม่สมบูรณ์
ไม่
เนาะ
ใช่
โอเค
ครับ
ไม่สมบูรณ์
เลยแหละ
ใบเล็ก
มันเป็นลาหน่อยอ่ะมันเป็นลาสนิมเนี่ย
เนี่ยเชื้อรานี่
อันนั้นชม
นี่ราสนิม
แบบเนี้ยลาถ้ารอบใบสะอาดมันจะไม่มีเลยนะ
ใช่
เวลาอะไร
ถ้าใบสะอาดจะไม่มี
ใช่ต้นไม้
ใช่ ใช่
นะใบ
เนี่ย
เป็นลา
ใช่ถูกต้อง
ว่าเป็น
เดี๋ยวถ้าเราใช้ไอ้ RD 2551เนี่ยใช้ประจำ เนาะไอ้พวกราสนิมพวก ไอ้เชื้อโรคอะไรทั้งหลายมันจะค่อยๆหายไป ไอ้พวกรากเน่าโคนเน่ามันก็จะไม่มี
นู่นนะตัวนู้นนะไปด้วยนู่นนะ
นู่นตรงนู่นด้วย
เดี๋ยวจะค่อยๆทำ
นู่น
แล้ว
ไปที
ด้วย
ค่อยไปค่อยๆไปค่อย
ใช่
ค่อยๆทีละขั้นตอน
ฉีดไปฉีดไปนะฉีดสัก7 วันครั้ง7 วันครั้ง
ใช่
7 วันครั้งฉีดไปเลย
ใช่
ใช้ถังกี่
200 ลิตร200
200
200 ลิตรแค่ใช้50
ลิตร
ซีซีสองฝาเขียว
โอเค
ที่นั่นเนาะ
โอเค
ประหยัด
<laughs>
ไม่ยุ่งยากเพราะมันไร้สารเคมี
เหนื่อย คนฉีดจะตายอยู่แล้ว
นั่นแหละถ้าใช้พวกนั้นเยอะๆมันก็
มีส่วนนะ
มัน มีส่วนกับตัวเราเองด้วย
จริงอ่ะมีส่วนนะ
มันซึมไปทีละหน่อยละหน่อย
มีส่วนกับตัวเราเองใช่มันซึมทับผิวหนั
โอ้ยตำรวจเลยนะ
งเข้าลูกตา นั่นแหละ
ตำรวจ
อันนี้ใช้ตัวนี้ไม่ต้องปิดปากปิดจมูกเลยใส่เข้าไปเลยไม่ต้อง <laughs> สบายใจ <laughs> สบายใจเนี่ยถามคุณวินัยคุณวินัยก็ใช้อยู่ประจำ
แต่ว่ามันสามารถผสมพืชกับยาฆ่าแมลงได้เลยแต่ว่าผสมยาฆ่าแมลงต้องปิดจมูกนะ
นั่นแหละ ถ้ามียาฆ่าแมลง่นิดหน่อยก็
แต ถ้าเป็นใจฉันนะฉันอย่างนี้เลยนะสมมติมันนะฉันจะฉีดตัวเนี้ยเดียวๆแล้วแมลงเดียวๆแมลงเดียวๆเลย
ปิด เดี๋ยว ข อไม้ปลานิด
แล้วมันจะ
อ่าอืม
เราจะได้รู้ว่า
อืม
อันนี้มันกินทางใบโดยตรงเลยไง
เออใช่
อืม
ถ้าสมมติว่า ใบเราแตกมาปุ๊บเนี่ยเราอัดยาฆ่าแมลงเลย
อ่า
อืม
มันก็มีส่วนที่ว่าเราลงทุนน้อยไง
อืม
อืม
เราไม่ต้องมาสมหลายๆอย่าง
อืม
ฉีด
เลย
ฉีดยาฆ่าแมลงช่วงใบเป็นฝักดาบอ่ะใบเป็นฝักดาบ
ใช่ ใช่
อืม
ก็ฉีดที่
เป็นมีดาบอ่ะ
มีดาบก็ฉีดก่อนรอบนึงแล้วเดี๋ยวถึงเวลามันแผ่สลายก็ฉีดอีกรอบนึง
ละ
อืม
ใช่ถูก
แค่นั้นแหละ
นั่นแค่นั้นเอง
แล้วเพราะนั้นเราก็อัดตัวนี้อัด
ใช่
ก็ถึงเวลาแล้วก็
นี่ตัวนี้เราฉีดประจำ
ฉีด
ประจำ
ครับฉีดประจำ
ฉีดประจำทุก7 วันอ่ะมัน
ใช่
ครับ
จะดี
ก็ดูหลังใบนั่นนะดูเนี่ยมา
อ่าใช่
ร่องเหลืองไงไม่รู้
ฉันยังเนี่ย มองอยู่เนี่ยตัวเนี้ยตัวไล่เลยเนี่ย
หลังใบนี่ใช่ใช่ใช่เนี่ย
เนี่ย ตัวเนี้ยตัวไล่เลยนะ
ใช่เราก็ฉีดเนี่ยใต้ทรงพุ่มด้วยนะใช่ฉีดทั้งนอกฉีดทั้งในเลย
ใช่ เนี่ย ตัวเนี้ย
อ่า นี่
พายใบร่วงเกลี้ยงเลยนะ
เหรอ
อืม
ตัวเนี้ยตัวไล่นะ
อ๋
เป็นลาอะไร
เขากลัว
อ
ไม่รู้
กันนักเนี่ย
อ๋อ
หายาไม่ได้เลยนะ
ถึงเวลาฉีดป๊อปโคนแล้วก็ฉีดตามต้นขึ้นไปใต้กิ่งด้วย
อืม ฉีดใช่
ใช
อ่า
่
ใต้ใบ
อืม
คือเวลาฉีดต้องฉีดในข้างในก่อน
เนี่ย
เนี่ย
มันเป็น
คุณวินัยดู
แล้ว
ลาอะไรไม่รู้
เนี่ยเห็นไหม
ฉีดข้างในก่อนแล้วถึงเรามาฉีดข้างนอกไม่งั้น
อืม
ใช่
ยามจะตกทับเรา
อืม
ให้เขาไปศึกษา
อืม
ใช่
แล้ว
เออเออ
ต้องไปฉีดในให้เรียบร้อย
ข้างนอกมันจะเป็นแบบเนี้ยไหมเนี่ย
อืม
ให้เขาดูนะดูเนี่ย
บ้านพี่สาวฉันน่ะเพียบเลย
อืม
นั่นผมไม่มีผมเลยไม่รู้
มันจะเป็นเรียกลาสนิมไหมเนี่ย
ของคุณวินัย
ราสนิมใช่ใช่
แต่นี่มันเป็น
ไม่มี
นั่นแหละ
ลา
ไม่มี
ใช่
สีชมพูอะไรเขาก็ไม่รู้นะ
ผมเลยไม่รู้มันคืออะไร
นั่นแหละ มันเป็นรา
ตัวเนี้ยตัวไล่เลยเขาหายากันยากที่สุด
ชนิดหนึ่งนั่นแหละครับ ครับครับนี่แหละอ่ะตัวนี้ฉีดอยู่ประจำมันจะค่อยๆหายไป
นาโนยังเอาไม่อยู่อ่ะ
<laughs>
ไม่มีที่บ้าน
นู่นน่ะดูยาฉันเนี่ยเป็นมันมากมาย
อืม อืมเออที่บ้านคุณวินัยไม่มีเลยเนาะ
ไม่มีไม่รู้จัก
ไม่มี
ไม่มีเลย
กันเลย
ใช่
<laughs> ไม่รู้จักเพราะเขาใช้อยู่ประจำไงใช้อยู่ประจำ
จริง ฉันมองแล้วฉันสังเกตแล้วจริงๆไม่เนี่ยไอ้มันเนี่ย
เออเออครับ
ถ้าไม่ฉีดนะโหยิ่งหนักคนนี้อีก
อืม
อย่างวานให้ลูกฉีดจะไม่ได้ใช้ไอ้ยาชลา
อืม
ต้องบอกยาชลา
อืม
เนี่ยบานเลยมั้ย
ยาชิลาใช้มากๆเข้ามันจะแห้งมันยิ่งรีดน้ำยาชิลา
มันยัง
เนาะ
มันร้อน
ใช่
มันไม่สดชื่นเหมือนของแกไหนมันเนี่ยมันแห้งๆนะ
คือ
ใบมันซีดๆใบมันไม่เงาไม่
มันไม่สดชื่น
ถ้ายิ่งใช้สารเคมีมากอะตัวมันพวกนี้
ใช่
ใช่
มันยิ่งเข้า
ถ้าเป็นยาร้อนยิ่งนาน
มันยิ่งเข้า
ใช่
มันยิ่งเข้า
ใหญ่
นั่นแหละเพราะว่ามันจะปรับตัวสู้พวกเนี้ย
มองกันเนี่ยมองไง
อ่าใช่ใช่ใช่
ว่าเต็มเลยมะ
อืมอืมอืม
เต็มเลยเนี่ยวันนี้ต้องเอาไว้ลังเลยนะไม่ต้องสนใจอะไรละ
ใช่ อืมใช่ใช่
นอกจากใบใหม่
เออ
นอกจากใบใหม่มันจะไม่มีเนี่ยนะเนี่ยอันนี้มันเป็นใบใหม่
อ่าใช่ อืมอืม
อันนี้เราไม่ว่ากันแล้วเดี๋ยวเรา
ใช่
แล้ว
สร้างโครงใหม่
อ่าใช่
ไอ้พวกนี้นะถ้าเกิดว่าใช้แล้วนะมันก็จะเห็นเหมือนเดิมนะแต่ไม่ลามนะแต่ตกใจตัวว่ามันจะทิ้งใบแล้วออกมาใบ
อ่า อ่า จะ
ใช
ใหม่ใช่
นั่นแหละนั่นแหละ
่
ใช้เวลาประมาณปี
รอใบใหม่ออกมา
ประมาณปี
ปี
ใบ
2 ปี
อ่าอ่า
ใหม่ตอนนี้ก็ไม่มีนะ
มันจะสวย
อ่า ใบใหม่ออกมา
เนี่ย อะไรไปดู
เอาไปเดินดูไปเดินดูอืม
ป่ะ ดูลูกมัน
อืม
เนี่ยตัดไปมั่งแล้วนะ
อ๋อโอ้ก็ถือว่าดกเนาะอืมถือว่าดก
เนี่ย ตัดไปมั่งแล้ว
อืม
ตัดไปเยอะเหมือนกันเนี่ย
ครับ
ฉันว่าสมมติเราสวนคุณวินัยแต่งยังอยู่สวยชิบหายเลย
อ่าใช่ใช่นี่อันนี้เสมอเลย
สวยจัดอะ
เลี้ยงในรุ่น
เสมอ
เนี่ย
เดียวกันไง
ฮะ
อืม
รุ่นเดียวกันผมมันหลายรุ่น
อืม
เลี้ยงได้ก็เก่ง
สามรุ่น นี่สามรุ่น
แต่มันไม่
อ๋อ
ไม่ใช่รุ่นเดียว
ได้เปลี่ยนเชือก
ครับ
มันไม่
อืม
สาม
ไม่ได้ใส่เชือกไปแล้วเนี่ย
เน
อืมี่
ยตัดไปมั่งแล้วเนี่ย
เออ
นี่ตัดไปเยอะแล้ว
ก็เลี้ยงหัวไปแล้ว
นี่ก็ตัด
นี่ตัดไปบ้างแล้ว
ไปมั่งแล้ว
อ๋อตัดไปบ้างแล้วอืม
แต่งทันสิผมแต่งไม่ทันนี่บิดเลย
นั่นน่ะเนี่ยเป็นโรคเนี่ยมาดูที่เป็นโรคเนี่ย
<laughs> อ๋ออ๋อ
เนี่ย
เนี่ยรากเน่าโคนเน่าละ
ใช่
เออ
โอ้ย
เนี่ยฉีดสามครั้งแห้งเลย
เหรอ
เออ ไม่ต้องไปเอาปูนไม่ต้องอะไรทาเลย
ใช่
พอปูนมันไม่หาย
เนี่ย
เออ
ดูเนี่ยฉันก็กลัวมันตายเนี่ยใบมันดีที่ไหนเนี่ย
เออ เออมัน โอ
มัน้ป่วย
เออป่วยป่วยป่วยนี่ป่วยป่วยใช่ใช่
มันป่วย ใบไม่ดี
เออ
อันนี้ฉีดอาดีทั้งต้นเลยเนี่ย
เข้าเลยเข้าเลยฉีดเข้าเลยนะ
อ๋อ เลยเนาะ
ฉีดเข้าเลยเนี่ย
ไม่ต้องไปฝังเข็มนะเสียเวลา
ไม่ต้องฝังเข็มเลย
ไม่ต้อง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 ฝังเข็มไม่ต้องอะไรทั้งนั้น
โอ้
ฉีดไปเลย ฉีดเข้าเลย
นี่ตัดลูกออกบานเลยเนี่ย
อ่า
คือตัดแกตัดแก
ฉีดรอบ
อืม
ได้เลย
ดินด้วยนะฉีดรอบให้หมดรอบพุ่มๆฉีดดินไปเลยฉีดพุ่มต้น
ฉีดรอบอ่า อ่า
อ๋อ
ใต้กิ่ง
จ้าจ้า ฉันก็ไม่จะได้แต่มันตายขึ้นมาจะได้อีก้
โอ ระดกนะต่อไปเนี่ย
ตัดไปเยอะแล้วเนี่ย
ใช่มันตัดไปเยอะแล้ว
เหรอ อ๋อ
ตัดไปเยอะแล้ว
นั่นแหละ ถ้าใช้อยู่ประจำเนี่ยมันจะไม่เกิดขึ้นเลยไอ้พวกรากเน่าโคนเน่านะ
ก็เห็นของ
<laughs> ไปดูต้นคุณวินัยไป <laughs> เออ
ปวดหัวปวดหัวปวดหัว
ไม่เคยซื้อยาเชื้อรา
<laughs> นี่นะเอาละใช้ตัวนี้แหละ
นี่ฝังไอ้นั่นภูโต เนี่ยฝังตัวเนี้ย
อ๋อ
เนี่ยถึงยิบบันทำไม่ได้มาเนี่ยตัวเนี้ยเนี่ยอันเนี้ยที่ตายกับตายแต่ฉันฝังอันเนี้ย
ปีการจะ
ไป 8 เมตร
ไปการ
อืม
<laughs> จะตาย
กิ่งมันก้านมันเยอะแยะหมดเนี่ย
เหรอ
กิ่งก้านแผลเต็มเลย
เออ
เดี๋ยวหดเหลือแค่นั้นน่ะ
แล้วมันจะตายเลยเอาตัวเนี้ยมาใส่
เออ
เอาตัวเนี้ยมาใส่ แล้วมันคืน
อ๋อ มันคืนใช่ไหม
เนี่ยมันคืน
เออเออ
เนี่ยภูโตเนี่ย
อ๋อ
ฝังดิน
อืมอืมอ๋ออ๋อ
ฝั งหลอบเลย
อ๋ออ๋อ
แล้วน่ะยองอย่างเงี้ยนั่นน่ะ
อ่า
มันดีที่ไหน
อ่า เดี๋ยวใช้เดี๋ยวใช้ตัวนี้นะบำรุงดินด้วยนะฉีดดินฉีดลำต้นแล้วก็ฉีดใบ
มันสดชื่น ใช่ใช่
อ่านั่นแหละ
เนี่ยพวงวันนี้ต้นเนี้ยมันปีนี้มันมีแค่นั้นแหละมีอยู่ห้ามีอยู่หกเจ็ดลูก
<laughs>
มันไม่ดกมันไม่เหมือนกับเขา
อ๋อ
ต้นใหญ่เนี่ย
นี่กันยาวยังไม่แก่เพิ่งโต
อ่าอืม อ๋อ
ที่บ้าน 300 400
ชมกันยาวจ้ะ
มีต้นนี้มีต้นนี้
<laughs>
ถอย
เออ
ได้
ไม่ทัน
เออ
อันนี้ได้หมื่นสองหมื่นเนี่ย
ดูการยาวดูการยาว
อ่า
อันนี้พวงมณี
อ๋อ
กันยาว
อ๋อนี่ก้านยาว
กันยาว
ก้านยาวโอ้ อืม
มันมีแล้วมันล่วงเกลี้ยง
ต้นเก่ามันตาย
อ๋อร่วง
อ้าวทิศก็มาพอดีเลยพี่สะใภ้มา อาทิตย์มา
อืม
ที่บ้านผมไม่ลวกอ่ะ
ล่วง
เออ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับ
ไม่ได้ตัดแล้ว นี่จะซื้อนั่นเขา
นี่เขามา
คืออะไรอ่ะ
จะซื้อยาเขา
จ้าสวัสดีจ้ะแก
ตัว
มาเขามาถ่ายว่า
ไอ
ยามดีป่ะ
ครับครับ
ก่อน
ไม่ยามันไม่อันตรายไง
ไอ อันนี้มัน เป็นสาร
ครับ
โปรตีนอะมิโนฮะ
อันนั้นอะไรกันยาวกันยาวนะ
ปัญญา
อ่า
มีสองลูก
อะไรกันยา
แก่แล้วไม่ใช่เหรอดู
ยัง
<laughs>
เพิ่งโตที่
เหรอ
มันเพิ่งโต
โอ้ยรุ่นหลัง
เออ
อันนี้ตัดไปหมดแล้ว
อ้าว
<laughs>
ไปได้ไม่เป็นไรแล้ว
ไม่เป็นไรให้โทรให้เข้าเลยให้เข้าเลย
ไปได้ไม่เป็นไรแล้ว ข่าวกล้องเขามั่งก็ได้
ฮะ <laughs>
ที่สวนเขาก็มีที่สวน
เออ เอออ๋อครับ
ที่สวนเขาเป็นต้นขนาดนี้ทั้งนั้นเลย
อ๋อตัวนี้เลย
สวนใหญ่สวนพิชาฉันใหญ่
อ๋อส่วนใหญ่ครับ
ใหญ่ ทุเรียนเขา
เออ
สวนโต
20-30 ปีแล้ว
<laughs>
สวนก็ตัดทิ้งได้หลายล้าน
ครับ อ๋อครับ
อันนี้นิดเดียว
<laughs>
มีต้นเล็กไปเดียว
อันนี้จะนี้เนี่ยตัวเนี้ย
อ๋อ อืม
นี่ตัดไปมั่งแล้ว
อ๋อนี่จับบ้างแล้ว
ผมเนี่ย
ฮะ
ไปไหมอ่ะ
บ๊ายบายจ้า
ไปอะไร
เที่ยว
ปล่อยไล่ตามกิ่งนะ
โอ
อ๋อ
้
เขาจะไม
เออ่
ค่อยให้มันไปกระจุก
แล้ว
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวฉันทำอยู่ตรงนี้ฉันมาใช้
กระจุกคือไม่ได้คือมันเป็นหนอนเขาเรียกหนอนรังอะไร
อ๋อใช่ใช่มันพอชิดกันปุ๊บเนี่ยมันจะไปสร้าง
ใช่ เขา
รังสร้างตรงนั้นอยู่ใกล้ๆ
ทำนอน รัง
ครับหนอนรังแต่ถ้าเอาตัวนี้ฉีดที่ลูกเลย
นี่ครับ
มันจะช่วยป้องกัน
เขาก็เลยปล่อยไล่ไปเลย
อ่า
ตายแทนมัน
ครับ อืม
นี่แต่งขาดเลยเนี่ย
อ่า
นี่แต่งขาดเลยพวกลูกเล็กๆไม่เอาเลย
อ่า ใช่ใช่ใช่
ใช่แต่ทีเดียวมันจะขึ้นเร็วกว่า
มกแป๊กไม่เอาเลย
ครับ
น้อยมาก
แต่ทีเดียวมันจะขึ้นสวยแล้วมันจะได้ดี
จะถ้ามันจะสวย อืม
อันนี้ก็ประมาณ70-80 ลูกได้
ครับครับอืม
ต้นใหญ่
ต้นใหญ่
ต้นมันใหญ่
ต้นใหญ่กี่ปีแล้วผมกี่ปีแล้ว
โอ้ยต้นนี้ก็30 กว่าปีแล้วเนี่ย
30 ปีแล้วนะอืม
ชะนีปีนี้แพงนะเนี่ย แพงมากเลย
อ๋อ อ๋อ กิโลประมาณ 120 อืม
ตอนนี้120แล้ว ใช่
เนี่ยมันต้องเอา
ไอ้ไซส์โตๆเนี่ยสวยๆโตๆเนี่ย
อ่า
กิ่งใหญ่ๆ
อ่า
120
เนี่ย มีวินัยเลยต้องเอาไม้ค้ำแบบเนี้ยต้นใหญ่ๆอ่ะ
เออใช่ใช่
กันลมโยกด้วย
เพื่อ เพื่อ <laughs> เออ
กันลมโยก กันลมโยกบ้างอะไรบ้างก
อืม
ดีนะเนี่ยไม่ถูกล้ม
ันกิ่งฉีกบ้าง
เออ
ของผมอะถูกล้มตอนหน้า
เออ
ใช่แต่ว่าลมแรงๆก็ต้องเอาไม้อย่างเงี้ยช่วยเนี่ย
ต่อหน้าล้มปึ๊กปึ๊กปึ๊ก
ใช่ใช่ใช่
ซื้อเขาเนี่ย
อืม
ลำนึงเนี่ย60 บาทเนี่ย ไม้เนี่ยใหญ่ๆเนี่ยลำละ60 บาทซื้อเข้ามา
ช่วยพยุงเนาะ
ช่
อืม
วยกิ่งฉีกกิ่งอ่อนด้วย
ใช่ใช่ อืม
เนี่ยปลูกสองชั้นสามชั้นเลยเนี่ยโยช่วยกิ่ง
<laughs>
แต่ลองใช้อาดีสักปีนะ
อ่า อ่าลองชัก
แล้วไอ้หัวข้างบนน่ะที่ว่ามันติดขั้วมันจะเป็น
อืม อ่า
กระดูกจะมียกไหล่กลมหัวข้างบนมันจะ อันนี้มันจะข้างบนคล้ายๆขั้วมันจะมีกระดูกนิดๆอันนี้วันนี้ไม่ได้ตินะแค่บอกเฉยๆ
ใช่ก็ธรรมดา นี่ตัดหมดเมื่อกี้นี่คงจะมี
อ๋อ
วันนี้ก็ได้เกือบ20,000
วันนี้นะ
ต้นเนี้ย
ตอนนี้นะ
หรือว่าตอนเนี้ย
อ๋อ
เขานี่ลูกนี้
ตอนนั้นลูกใหญ่
เขาไว้ห่าง
ลูกใหญ่
ลูกมันก็จะใหญ่
อืม
มาตอนหลังนี่ลูกเล็กหน่อย
ลูกละ3 โลยี่จินบอกลูกละ3 โล
อ๋อ
3 โล 3 โลกว่า2 โลกว่า
อืม
มาชุดหลังเนี่ย
เหลือแต่เชือกแล้วนะ
อันนี้เพิ่งตัดไปใช่ไหม
ตัดไปเมื่อกี้
ผมไม่โยง
อ๋อตัดอ๋อตัดเมื่อกี้อ๋อครับ
ผมไม่โยงให้เขาเนี่ย
มันตัดไป 3 หนนะตัด3 ชุดเลยอ่ะ
อ๋อสามชุด
ผมไม่โยงเนี่ย
อืม
มันจะเป็นไม่เท่ากันน่ะ
<laughs>
มัน 2รุ่น 3
ต้นมันใหญ่ทุกต้นเลย
ต้นใหญ่ทุกต้นเลย
รุ่น
ใช่
อืม
มันของ
เนี่ยถ้าบำรุงเอาอาดีบำรุงซะหน่อยเดี๋ยวปีหน้าเราลองดูผลิตผลเนี่ย
ใช่
มันจะ มาเทียบกันได้เลย
ตรงไหนตรงนี้ผมแทงทิ้งก็ตรงนี้
<laughs> เทียบกันได้
ถ้า
เพราะว่าใบมัน
ทุนน้อยกำไรเขาเยอะ
อ่า
ใช่สิ
ใช่
มันจะบวกไปอีกหน่อย
ใช่
ครับ
ได้ละสมมติว่าถ้าเกิดว่าได้ล้านหนึ่ง แล้วต้นทุนป่าไป500,000แล้วก็ได้500,000นั่นแหละ
แล้วก็
<laughs>
ปีนี้ก็เยอะหน่อยลงทุนไปเยอะกว่าปีทุกปีอ่ะ
อืม
ปีนี้หมดไปหลายเป็นแสนเหมือนกัน
ค่าแต่งค่า
ค่าบัตรดอกค่าโยง
ปัด ค่าโยงไม้ไผ่
อืม
โอ้ยหลายอย่างแต่มันก็โอเควัน
อืม อ่า
มา
ครับ
ใหม่ก็
ขอให้มันติดละกัน
ซื้อมาใหม่100 ลำเลยนะ
ใช่
แต่ว่ายังทำลูกไม่โอเค
อืมอืม
ทำลูกยังมีหนอนยังภูไม่อิ่มจริง
ครับ
ทุนมันน้อย
ถูกนะ
<laughs> ทุนมันน้อย
ถ้า
<laughs>
ใช้อดีแล้วหนอนไม่ค่อยแตะ
อ่า
ใช่
ไม่ค่อยมีอ่ะ
อ่า ถ้าใช้อยู่ประจำอยู่เสมอเนี่ยเหมือนคุณ
อืม
ก็ของผมมันลูกก้อนๆเห็นไหม
วินัย อ่า
ใช่
ตัดมาก็ไม่เห็นจะมีข้างใน
ใช่
อ่านั่น
เป็นก้อนน่าจะมีหนอน
ไม่มีหนอนไม่มี
อ่า
เลยนะไม่มีเลยนะ
หนอน
ใช่
ใช่
แล้วงี้ด้วยนะ เวลาที่ฉีดเข้าลูกอ่ะเลือกหัวฉีดที่มันแรงๆแล้วมันไปไกลๆอ่ะแล้วเวลาฉีดก็ฉีดเข้าซอกๆมันจะโดนกระจายทั่วเลยมันจะไม่ต้องอะไรมาก
อ่า
พอโดนลูกมันจะก็
ใช่มันกระจายทั่ว
จะอย่างเงี้ย แล้วมันจะแล้วข้างในที่ซอกมันจะไม่มี
ลูก อืม
ฉันน่ะ ไปซื้อนะ อะไรที่กระติง900อ่ะโคตรลิ้น900อะไร ยาขยายยา
ใหญ่ปู
ไม่ใช่ ยาใหญ่ภูพันฟ้า
โอ้โห
อะไรนะ ไอ ของ ยาจะใบอ่ะ
อ๋อไอ้ฟอน
เอฟอร์ดฉันไปซื้อเอฟอร์ดมาด้วยนะ
<laughs>
เออ
ไอ้ฟอนที่ว่าซื้อเป็นลิตรก็ลิตรละ1,300ก็50แล้วน่ะ
โอ้โห
ใช่
เป็นลิตรถ้ายกลังมันก็
แล้วก็ซื้อของจิฟฟารีน
ผมยอมแพ้แล้วที่ใช้กันเนี่ยผมยอมแพ้ผมไม่รู้จักเลย
ยกลังก็เหลือ 900
เออ
<laughs> นี่คุณไม่ได้ไม่ต้องใช้หลายตัว
เขาไม่ได้ใช้
นะเออไม่ได้
จริงก็ไม่ใช่หลายตัว
ไม่ให้หลายตัวใช้แค่
ใช่
นิดๆหน่อยๆเป็นตัวอื่นนั้นแล้วน้อง
ใช่
เป็นแต่ หลักคือ RD
ใช่
ใช่
2551 เป็นหลักเลย
ใช่ ใช่
มันจะลดต้นทุนได้เยอะ
ไม่ไหวแล้ว มันหลด
ก็ใช่ถ้า
เออ
มันเยอะ
ใช้ตัวเดียวมันก็ทุนไปได้เยอะ
นั่นแหละ ใช่
โอ้ยตอนเนี้ย ลูกบานเลยนะ
อืม เนี่ย
นี่ตัดได้เรื่องแค่เนี้ย
อืม
ฉันจะพยายามจะทำทรงว่าง่ายว่าเออสมมติว่าฉันมี
ครับ
ไม้เนี่ย
กล่องแบบคุณวินัยแบบคุณวินัยกระทรงเนี่ย
ต้องว่า มันมีลูกเยอะๆ
ครับ
โอเคเลยนะ
ก็ต้องเอาไม้ช่วยสอดแบบเนี้ย
ครับ
เออ
เออ
ค้ำกิ่งแล้วมันเวลามันล้ามัน
คือเราไม่ต้องขายพ่อค้าเลยนะ
อ่า
เราขายเอง
คนเรา
ใช้
เรานี่แหละ
มันตั้งแขนเนี้ยแล้วลูกห้อย
เองแล้วได้ราคากว่า
ใช่
เงี้ยมันก็ล้า
ได้เงินได้เยอะกว่า
ไอ้พ่อค้ามาตัดเรา
ก็ต้องเอาไม้ช่วย
ไม่
ไม่ว่า
หน่อยว่า
น่า
เออแต่ขอให้มันโอเคก็
ลูกเยอะ
<laughs> ครับ
เราแล้วกัน
ครับ
ถ้าไม่โอเคก็เราไม่ไหวมันเจ้าไง
<laughs> ไม่ไหว
โมโหมันเจ้า
<laughs>
เนี่ยมันเยอะไปเนี่ย
อ่า
มันเยอะ
เยอะ
แต่ก็โอเคนะก็ได้แล้วนะ
แต่โอเคนะลูก
มันเล็กอ่ะฉันชอบอย่างนี้
ก็ได้
มันเล็กอ่ะ
<laughs>
เนี่ยธรรมดามันต้องไปเนี่ยไม่เอาออกต้องไม่เอาไว้เลยนะ ให้เหลือจะชุดนี้แล้วลูกจะกำลังมันเลย
อืม อ๋อ อ๋ออ๋อครับครับ
อันนี้มันเล็กไป
อืม
ลูกมันจะผูมันจะอิ่มสมมติว่าใช่ของคุณนะ
อ๋อ ครับน่าจะอิ่มภู
อิ่มแล้วปลายน่ะทิ้งเลย
ไป อ่าใช่ใช่ใช่
จริงๆแล้วมันจะได้ระยะของมันเลย
อืม
สวยชิบหายเลยแหละ
ใช่สวยสวยสวย
เนี่ย ขนาดเนี่ยฉันไปเห็นของคุณวินัยนะ
อย่างนั้นมัน
ครับ
ค่าแรงนิดหน่อย
สมมติว่าก็แต่งนะโอ้โห
ถ้าแต่งแล้วโอ้สวยมากเลยนะ
ยอดสวยเลยอ่ะ
ลูกจะโอ้
คือจะไม่มีเบอร์ตกไง
ใช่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 เนี่ย
เออ ตัดทั้งหมดจบ ลักษณะนั้นนะ
อืมครับครับครับ
เออ
อืม
ไม่จะได้
ตัดเมื่อวาน
อืม
อันนี้ก็ตัดเหลือนิดเดียว
อ๋อตัดมาไว้ก่อน
ก็หมด
อืม
ตัดมาไว้ก่อนมันจะเป็นรุ่นเดียวก็ต้นนั้นแหละมัน
อันนั้นเขาเฉือนไปแล้วนี่นะบ้านนู่นนะไม่เหลือ
เขาเหลือ
อ๋อ
แล้วกัน
อ๋อนั่นขอนู่นอีกเจ้าหนึ่ง
ใช่
ครับอืม
ดูมันกดนะเนี่ย
อ่า
เห็นไหม
อ่า
<laughs> เนี่ย
<laughs> เออ
ลูก
เอาเถอะเดี๋ยวถ้าใช้ตัวนี้เดี๋ยวใบเดี๋ยวโอ้โห
โอ้ แต่สมมติมันใช่ยาคุณแล้วแบบนี้นะ
รับรอง
เออมีอะไรซื้อหมดละ
<laughs> น่ารับรองเลยเดี๋ยวดู
เออ เออ ถ้าลักษณะนี้นะ
มงคุดนี่จะ สวยมาก
สวย
<laughs> จะสวยมาก
มันกดดิ
เออ
ผิวเป็นมัน
สวย
ผิว
ขึ้น
ฮะ
ผิวว่า
นวลเลยแหละ
เหรอ
ผิวเป็นมันขึ้นนวล
ผิวจะมัน แล้วแล้ว แล้วเนื้อเขาเนี่ยจะฟูขาว หวาน
หวานนะ
หวานจับเลยล่ะ
เวลา เก็บไปตัดเวลาเก็บแล้วก็เอาถุงมือ
อ่า
ใส่แล้วปั่นหมุนสักสองที
อ่า
ผิวจะขึ้นมันวับเลย
เหรอ
อืมอ่า
ก็ใส่ถุงมือไงประกบคูณแล้วก็หมุนหมุนหมุนล่ะ
อ๋อ
อ่า
ผิวมันจะสวย
ใบ
อ๋อ
ใบนี่จะเขียวเข้มเป็นมันเลยล่ะแต่ถ้าใช้ไอดีพ่นเนี่ย
อ๋อ
อืม
นี่ใช้ปุ๋ยไป
มังคุดมันก็ไม่ค่อยมีโรคอะไรนะ
ครับ
ขุดไม่มี
ม
ใบ
โรคว่าตอน
ันช่วยป้องกันในตัว
มันก็ใช้ได้
แต่เบื่อตรงหม่อมราคามันลงเร็วโอ้มัน
<laughs> สำคัญตรงนี้เนาะ
ใช่ลงวันเป็น10 บาท
<laughs> โอ้โห
น่าเกลียดอ่ะ
เออ
เออ
ตั้งราคาที่แรก200 กว่า
ตั้งราคาแล้วพอออกจริงๆแล้วบูบบูบบูบเลยนะ
อ๋อ วูบวูบเลย
จาก 200 กว่าบางที
มันเพราะว่า
เออ
ลงเช้าลงบ่าย
โอ้โห
มันไม่ใช่อ่ะเนาะ
ของมันเยอะเนาะมันคล้ายๆมันเขาก็เล่นตัวได้
อืม อืม
ไม่มีที่ขายแล้วเราก็ขายก็แบบ
<laughs> ใช่
ไอ้เราอ่ะถ้าฉันมีเวลาขายนะไม่ได้กินนี่หรอก
เออ
ฉันไปขายหลาดอย่างแนี้
เออ
ตลาดไม่ได้ตลาดฉันนี่ไปหนูเนี่ยตรงบ้านเราตายที่อื่นไม่ตาย
อืม อืม
นะ
ครับ
งวดนั่นทุเรียนตายไหนกูลองดูทีไปแค่ปลายยุบในนี่เอง
อ่า
ขายออกไม่ทัน
ขายหมดเลย
โอ้โห
<laughs> เออ
แม่ง มันไม่ใช่อ่ะเจ๊ไอ้เหี้ยมันไม่ใช่
อ่า อ่า
มันมากดราคาชาวสวนเกินไป
อืมครับสำหรับวันนี้เนาะเรามาแนะนำคุณป้าชื่ออะไรเนี่ยโทษ
<laughs> โดน
ประจิน
ประจินจ้ะ
คุณป้า ประจินเนาะเออ เราบอกที่อยู่อีกทีที่นี่เผื่อ
อำเภอแกลงอีที่อยู่เลยตำบลคลองปูน
มี นะครับ
คลองปูน
ของปูนอำเภอแกลงจังหวัดระยอง
อำเภอแกลงจังหวัดระยอง
ครับ มีเบอร์โทรศัพท์ไหมเผื่อเขา อยากจะโทรมาคุยมา
ตอน นี้
ได้นะ
สอบถาม ว่า
เบอร์
ก่อนใช้ RD กับหลังใช้ RD เนาะ
เอ๊ะเดี๋ยว อาดีเนี่ยเคยฟังวิทยุเว้ย
อ่า
0935251884
อ่า
ประจิน
ครับอ๋อ
ฟัง
ครับ
สวน
วิทยุตอน
นะครับ
ประจินสวนของปูน
ดึกดึก
วัดจีนของกองปูน
มันมาจากชุมพรปะ
ไม่ ชุมพรเนี่ยเขาเอาไปใช้
ฉันเคยฟัง
สวนที่สวนชุมพรเขาเอาไปใช้
ฉันเคยฟัง
อ่า
เออฉันเคยฟังฉันนอนหลับฉันเคยฟังว่ามันออกรายการวิทยุเลยนะ
ครับ อ๋อ ครับเมื่อก่อนด็อกเตอร์เขาเคยมีออกวิทยุอยู่เมื่อก่อน
อาดี ใช่ แล้วฉันนอนฟัง
เขาอยู่ฝ่ายประชาสัมพันธ์เขาจะมีอยู่
เลย
อ่า
แล้วฉันก็บอกจะไปซื้อตรงไหนวะ
<laughs>
<laughs>
แต่วางขายทั่วไปไม่มีนะตอนนี้ไม่มีครับ
ไม่มีไม่มี ใช่
ตามร้านปุ๋ยร้านขายยาไม่มี
อะไรมาเจอกับคุณวินัยได้ไง
ก็นี่เขาก็
ก็นี่แหละ ยูทูบนี่แหละ
<laughs> ดูใน YouTube นี่แหละก็โทรหากัน
<laughs> ใช่เหรอ
อ่าใช่
นะดูใน YouTube ของ
อ๋อ
Dr. Gon นี่แหละ
เหรอ
อ่า
อ๋อ
ก็โทรหากันคุยกันก็
เหรอ
มาเยี่ยมมาเยียนกันนี่แหละ
อ๋อ
ผมก็มาสวนวินัยคุณวินัยกัน
ฉัน
2-3 เที่ยวแล้วเนาะ
ใช่
มานั่นน่ะมาเยี่ยมกันผลการใช้เป็นยังไงหลังจากใช้ไปแล้วเป็นยังไงมีปัญหาอะไรไหมผมก็จะคอยติดตาม
อ๋อ
เดี๋ยวสวนนี้ผมก็จะมาบ่อยๆ นะ จะมาบ่อยๆ
<laughs>
ผมจะบอกป้าว่าผมที่ติดใจมากที่สุดคือ
ใช่
ไม่มีเชื้อรา
อ่า
ไม่มีท็อป
อ่า
ใช่
แค่นี้ผมพอใจละ
มีหนอน
ใช่ใช่
แล้วก็ไม่มี
แค่นี้ผม
ใช่
หนอนแล้วก็ไม่มีหนอน
พอใจละ
เขาไฟปลาไม่มี
แต่ไม่รู้ว่าเพื่อนฉันเญาติฉันเนี่ยไม่รู้มันจะเชื่อเพราะนะมันคนดื้อ
อ่า อืมไม่เป็นไร
200-400 ต้นอ่ะ
เดี๋ยวเอาของเรานี่เป็นตัวอย่าง
อ่าใช่
ของเราเป็นตัวอย่างเราหลังจากเราใช้ไปแล้วเนี่ยแล้วให้เขามาดูว่าเขาพอเขามีปัญหาแล้วมึงมาดูคุณสวนกู
อ่าใช่ อ่า
ใช่ไหมว่าของกูไม่มีเลยอย่างเงี้ยเขาชัด
อืม อืมใช่
ใช่ใช่
คือคนเราต้องดูเป็นตัวอย่างว่า
ต้องดูมีสวนตัวอย่าง
ต้องมีสวนตัวอย่าง
นี่เขาก็เห็นสวนตัวอย่างของคุณวินัยมาแล้วเราก็ได้แบบเนี้ย
ไอ้เนี่ยอ ย่างที่ไป สวนคุณวินัยอ่ะใช่ไหมตอนนี้ไปก็เห็นแล้วใช่ไหม
ใช่ ใช่
เชื่อแล้วใช่ไหม
อืม
ต่อไปนี้ก็จะใช้อาดีแล้ว <laughs>
ใบใบใบฟางดีแล้วดูใบเราน่ะเป็นเชื้อราเพียบ
น่ะ น่ะน่ะ เนี่ยดูนะไม่
เป็นยังไงไหม
เออ
สวยเลย
ไม่สวยเลยไม่สดชื่นเลย
ของคุณวินัยเนี่ยโอ้โหมัน
โอ้ยเครียด
ใหญ่เพียบ <laughs>
เห็นแล้วเครียด เห็นแล้วมาเห็นเราแล้วมันแรง
เอาใหม่นะเดี๋ยวลองมาใช้
ล
<laughs>
ดู
องย้ายใหม่ลอง
อืม
มาดู ภายใน1 ปีแค่นั้นละเดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวก็ดูใช้เนี่ยใช้ไปเนี่ย
น่ะนู่นน่ะสวนพี่สาวฉันน่ะเห็นไหม
อ๋อ
ยิงฟังฉันเองนั่นน่ะ
อืมใช่
มอง
น่าจะเป็นไม้กวาดด้วยนะ
ใช่
น่ะเป็นเนี่ยถ้าใช้อยู่ตัวนี้อยู่ประจำนะจะไม่มี
อืม
เดี๋ยวเขาจะแตกยอดใหม่หมดเลยถ้าเป็นโรคไม้กวาดเนี่ยนะไม้กวาดเนี่ยก้านธูปเนี่ย แล้วก็ไอ้พวกรากเน่าโคนเน่าอย่างไอ้ที่ตรงนั้นที่ทาปูนแดงนะมันเขาจะหาย ไปเลย ฉีดแค่3 ครั้งเห็นผลละ เนี่ย
แถวแถว
ไม่ต้องไปใช้อย่างอื่น
แถวสองสลึง
พวกปูนพวกอะไรเนี่ยมันไม่หายแล้ว
ของพี่ชายฉันน่ะเขาให้ลูกเขาทำเนาะเป็นเยอะ
ฮะ ครับ
อืม
เนี่ยเดี๋ยวบอกครับ
ไอ้ไง เออ
นักวิชาการถ้าไม่เข้าสวนก็ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่
ใช่อย่างด็อกเตอร์นี่เขา
เออ
อยากจะเรียนได้
ตั้งแต่เล็กเขาอยู่ในสวนตั้งแต่เล็ก
เขาจะเข้าสวนด้วย
เออ
เขาอยู่ในสวนตั้งแต่เล็กเลยเขาจะรู้หมด นั่น
เขาคนเดี๋ยวนี้เขาก็คิดว่า มาหลอกกันไง
อืม
คนเดี๋ยวนี้เนาะ
ใช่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 
มาหลอกขายยามาหลอกขายยา
ใช่
มาหลอกขายยา
ไง
มาหลอกขายยาส่วนใหญ่
ส่วนใหญ่ เขามาขายปุ๊บเขาก็ไม่มาแล้วเขาจ่ายตังค์แล้วเขาก็ไปแล้วอย่างผมไม่ใช่อย่างนั้น
ใช่ เราต้องติดตาม
เนี่ย ผมก็มาต้องมาตลอดติดตามตลอด
ใช่ ใช่
ว่าใช้แล้วเป็นยังไงมันมีปัญหาอะไรไหม
ใช่
ถ้ามีปัญหาเยอะๆเดี๋ยวผมก็กลับไปคุยกับด็อกเตอร์ว่าใช้ตัวไหนแก้ ใช้อะไรยังไงเนี่ยเดี๋ยวด็อกเตอร์เขาจะมาบอก
บางทีก็ บางทีเขาก็ต้องเอาดินตุต้องตรวจดินนะ
ใช่ใช่เขาจะมีตรวจดินดิค่าดินเป็นยังไงอะไรยังไง
ใช่ตรวจดินนะ ใช่ ใช่
นี่แหละแต่ตัวไอตัว RD เนี่ยเขาจะปรับสภาพดินนะ
ใช่
ถ้ามีกรดมีด่างมีอะไรนั่นเยอะมันจะปรับสภาพให้สมบูรณ์
กดดังก็คือปุ๋ยที่เราใส่เยอะไง
นั่นแหละ
โทษมันไง
มันใช่โทษของมันเยอะถ้ายิ่งใช้เยอะมันยิ่งมีโทษเยอะ
โทษมัน ใช่ใช่
เออ
ยิงใส่ เกินไป
ก็ผสมอะไรมา
ใช่ ใช่ใช้มากเกินไปก็ไม่ได้
ใช่
แมลงเข้าโรคเข้า เนี่ยเป็นอย่างนี้
ใช่ถูกต้อง
พืชมันกินไม่
<laughs> มัน
ถูกต้อง
หมดมันก็สะสมเป็น
มันสะสมไปเรื่อยไง
ทำให้ดินเสีย
มันดูดไปยังไม่ทันจะหมดเลยอ้าวมาอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
มันก็
ใช้เยอะไง
อืม
สะสมไปไง
อืม
นั่นแหละ
ไปกลายเป็นกรดเป็นอะไร
ใช่
จ้าเป็นกรดเป็นด่างเยอะเนี่ยมันก็ไม่สมบูรณ์
นี่ปีหน้าทำแบบนี้แล้วลูกจะตัดเสมอ
เนี่ยแหละ
ทำแบบนี้
ผมไม่มีเวลาทำ
<laughs> ผมไม่ผิด
ลุงบูนลุงบูน
<laughs>
ผมทำสวนกลางคืนนะ
ลุงบูนลุง
ผม
บุญ
บูน
โยนทุเรียนกลางคืนนะ
นี่เขาปัดดอกกลางคืนเลย <laughs> ปัดดอกกลางคืน
เออ
ที่ก็มาได้
ให้ลุงบูนทำ
รดน้ำกลางคืน
<laughs> เออเนี่ย
บูนเสาร์อาทิตย์อย่าทำอย่างงี้สิ
<laughs> นั่นแหละ
เนี่ยบูนกันนะ
นี่ก็มาลูกบูนมาเนี่ยมา
อ่า
บูนก็เจ้าเนี่ย
โยง
เออ
มาแต่งลูกกัน
เออ
แล้วพอเราตัดเนี่ยมันจะไม่มีเบอร์ตก
ตัวเขาเล็กเขา
ครับครับ
อุ้ยฉันจะได้นะ
กิ่งเล็กๆเขาไปได้หน่อย
อืม
สวยนะ
สวย
สวย
สวนคุณวินัยสวยมาก
สวย
อืมน้ำเดิมโอ้โหดูสวย
แต่ว่าเขาแต่งลูกชา
ครับ อืม
ไม่สมมติแต่งเนี่ยมันจะได้ ทรงถูกทรงเลย
อืมอืม
เออ ฉันยังคิดโอ้ยได้ได้
แต่สวยเนาะลูกเลย
ปีนี้มันฝนฟ้าอากาศมันไม่
เมื่อฝนฟ้าอากาศอย่างว่าแล้ว <laughs> แหม
อำนวย ใช่
เดี๋ยว
หนาวหนาวได้ดูเมษาเนี่ยหนาวอย่างเงี้ยโอ้โห
เดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อน เออใช่ใช่
เคยมีนะ
เออไม่เคยมี
ใช่
แล้วไอ้ข่าวที่ว่าแบบเดี๋ยวนี้มันโซเชียลมันถึงกันหมดไงไอ้สวนบอกว่าร่วงฉันร่วงหมดแล้วของแกเป็นไงมั่งเฮ้ยเราอยู่ไม่ทำไงวะกลัวร่วงกันดิไม่
อ่า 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 อ่า
เข้าใจเปล่า
อ่า
กล้าแต่ง
อ่า
เดี๋ยว หนึ่ง ธาตุในดินไม่พอ
ใช่ถูก
สอง ฉีดยาไม่ทัน
อ่า
การแต่งลูกไม่ทัน
อืม
ถึงร่วง
อ่า
ฉันบอกพี่สาวฉันว่าเนี่ยมึงแต่งเนี่ยนะ
ครับ
ลูกกำลังตอนเนี้ย
อืม
ถามเจ้านี่ดูได้
ครับ
ไม่แต่งว่า
อืม
เดี๋ยวมันร่วงสลัดเอง
กลัวเขากลัวร่วง ผมก็กลัวร่วง
อ๋อ <laughs> เกลี้ยงเลย
สลัดเกลี้ยง
กลัวร่วงเขาสลัดเอง
เหลือแต่ยอด เหลือแต่เบี้ยวเบี้ยวบุดบุด
<laughs> เออนั่นแหละ
แทนจะได้ไม่ได้
สำหรับไอ้ปัญหาพวกนี้เนาะถ้าเราใช้อาดีฉีดอยู่ประจำนะ
ใช่ใช่ถ้ามีอาหารสะสมนี่โอเค
มัน เออ มันจะ
ใช่
รักษาอยู่ขั้วจะไม่หลุดไม่หลุดไม่ร่วงง่าย
มันจะรักษามันจะไม่รุด คือรุดมันก็สลัดคือว่าเยอะจริงๆ
ใช่ใช่
ฉันมาสังเกตดูนะ
คือมันร่วงบ้างแต่ว่ามันก็ยังไงมันก็ยังเยอะอยู่
ใช่ ของฉันน่ะมันสลัดตั้งบานนะเนี่ย
<laughs> เออ
ขนาดฉันแต่งออกนะ
ครับ
เออ
นั่นแหละ
ฉันยัง
อ่า
มันก็ร่วงบ้างขนาดลูกนี้มันก็ร่วง
สลัดเลย ลูกนี้
ครับ
แต่มันก็ยัง
ยังร่วงเลย
นั่นแหละ
อยู่ว่าพอใช้ได้ใน
เออ แต่ฉันน่ะ
เกณฑ์ดีอ่ะ
อ่า
ใส่ อาหารทางดิน
ในเกณฑ์น่าใช้ได้อ่ะ
ครับ
เออ
ไม่ใช่ร่วงจนเราไม่มีอะไรเหลือนะ
เนี่ยเอาอาดีเนี่ย ฉีดดินเนี่ยรอบๆเลยนี่รอบๆเลย แล้วก็ลำต้น
ฉันซื้ออะไรไม่รู้ ชุดหนึ่ง2,500ยังอยู่เลยนะ จริง
<laughs>
ผมไม่มีตังค์
นี่
ผมเอา
ๆเยอะ
<laughs>
แค่ขวดผมเอาแค่ขวดเดียวนี่แหละ
เค
คุณวินัยบอกไม่มีตังค์ใช้ขวดเดียวประหยัด
ก็
แต่ได้ผลดี
ก็ไม่รู้จักทีหลังไง
<laughs> เนี่ยรู้จักทีหลังเอาใหม่
ผมจ่ายสดผมไม่เคยซื้อผ่อน
เออ เออ
ก็
จ่ายสดอย่างเดียว
เออใช่เนี่ย
เนี่ยประมาณ 20,000 กว่าบาท
อืม อืม
ถ้าผมได้เนี่ยคือผมได้จริงๆเงินเข้าธนาคารแล้ว
20,000 บาท
ใช่
ไม่มีการหักไปที่ไหน
เออ
นั่นคือได้จริงๆ
อ๋อ
นี่นี่เขาสดเน็ตๆเลยพูดอย่างนั้นเน็ตๆ
อ่า ใช่
<laughs> อ้าว
อันนี้
ครับสำหรับวันนี้เนาะเราต้องขอขอบคุณคุณป้า
จ้า
ป้าจินเนาะ
จ้า
ป้าจินคุณลุงอะไรนะ
อืม
ยาว
ลุงยาวเนาะได้ให้มาให้ความแนะนำกันแนะนำการใช้ RD 2551หลังจากไปเที่ยวชมสวนคุณวินัยมาแล้วไปเห็นมาปุ๊บแบบตกใจเลยโอ้ทำไมใบเขางามอย่างนี้ลูกสวยนี่
<laughs>
ไปเลยก็เลยตามมาที่สวนเนาะแล้วก็เลยมาแนะนำกัน หลังจากนี้ไปแล้วก็ จะลองจะเอาใช้แล้วเนาะ
เราใช่ละ
จะใช้ RD 2551 ดู
เดี๋ยวไม่ดีจะบุกบริษัทเลย
เป็นพัน
<laughs> ได้เลยได้เลย
เขาใช้ก็ต้องเยอะแยะ
โอ้ใช่รับรอง <laughs>
เปล่าแกล้งพูดอะ
เอาขอบอกเบอร์โทรศัพท์อีกทีนึง
093
ครับ
0935251884
ครับ
ปาจินคลองปูน
ครับ <laughs> มาชมสวนได้เลยเนาะถ้าอยากจะมาชมเนาะ
ตอนนี้ชมดาวใบมันสวย
ตอนนี้ยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่หลังจากปีหน้าเนาะปีหน้า
ปีหน้า
ปีหน้าค่อยว่ากันใหม่
หลังจากใช้ไปแล้วเนี่ยเรามาดูกันอีกที
ปีหน้าค่อยว่ากันใหม่
ครับ สำหรับท่านผู้ชมแล้ว อยากจะได้ RD 2551นะครับโทรติดต่อผมครับผมณัฐวุฒินะครับ 0866617291 นะครับยินดีรับใช้ครับ ส่งทั่วประเทศนะครับ วันนี้ต้อง
ถ้าไม่แน่ใจไปสวนคุณวินัยเนี่ย
ไปทำไปเนี่ยใจไปดูสวนคุณวินัยเป็นตัวอย่างได้เลย
ใช่ตัวอย่าง
<laughs> นี่ไปดูมาแล้วนี่ไปดูมาแล้วยกนิ้วให้ไหมยกนิ้วให้นะ
<laughs> เดี๋ยว
ติดใจแล้วติดใจแล้วเอาโอเควันนี้ต้องขอบคุณครับ
แล้วเราไม่ต้อง
ครับผมขอบคุณมากครับครับ
ไปเสี่ยงกับยาเยอะ
ไม่ต้องไป